ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับ วันนี้ก็มีเปลวเพลิงสีทองกลับมาขายอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับชุดเซตนี้จะเป็นชุดตรุษจีนนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับตรุษจีนนะครับทุกคน ใครพลาดก็อดนะครับบอกเลยอ่ะในรางวัลก็จะมีรวมทั้งเสื้อของผู้ชายนะครับดูดีครับ ก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้นะครับ เป็นการต้อนรับตรุษจีน ก็จะมีเสื้อผู้หญิงเลยนะครับนี่ครบเซตครบเซต อันนี้คือกางเกงของผู้ชายนะครับทุกคน แล้วก็ นี่กางเกงผู้หญิง ชุดนี้ค่อนข้างจะเท่หล่อเท่นะครับ คนที่หล่อเท่เท่านั้นที่จะจับจองนะครับทุกคน โอเค ตัวนี้ก็ รองเท้านะครับ นี่ชุดสีขาวผมค่อนข้างจะชอบนะครับ ผมชอบชุดสีขาวมากกว่ามันเหมือนแบบเจ้าชายอะไรพวกนี้นะครับทุกคน ต่อไปก็ชุดผู้หญิงนะครับนี่สีขาวเฟี้ยวฟ้าวมะกล้วยทอด เห็นน้องๆชอบใส่ในโหมดฟรีสไตล์กังเหลือเกินครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ก็ฉลองวันตรุษจีนนะครับ ทุกคนเนี่ยจะมีอันนี้ให้เลยนะครับ ทุกคน แต่ว่าใครโดนเศร้าไปก็ <laughs> อย่างร้องเลยบอกให้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Lucky Royale เปลวเพลิงสีทองนะครับทุกคน โอเค คราวนี้ก็พี่จะมาแจกโค้ดนะครับฉลองตรุษจีนด้วยกันเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเค งั้นเราไปแลกโค้ดกันเลยนะครับทุกคน โอเค โค้ดในสัปดาห์นี้ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับแต่ผมก็จะใช้รหัสไปเลยใครที่ไม่ทันก็ย้อนหลังเอานะครับทุกคน ปั๊บ ปั๊บปึ๊บยินดีด้วยโอเค คราวนี้เราก็มาดูในกล่องนะครับ ว่าจะมีอะไรในการแลกโค้ดมามันก็จะมีปืน M4 นะครับ M4 สีทอง น่าจะเป็นปืนที่ดีนะครับตอนนี้ โอเค เปิดไป โอ้โห แวงแนวเลย แวงแนวไม่ได้เลย โอเค ก็มีกิจกรรมมาใหม่อีกนะครับทุกคน คือวัยรุ่นปลาคาร์ฟนะครับทุกคน ปลาคาร์ฟหรือว่าปลาคาร์ฟนี่แหละ เรากดเข้าไปดูนะครับ ว่าจะมีอะไร โอเค เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเจอกับชุดวัยรุ่นปลาคาร์ฟนะทุกคน สำหรับชุดนี้จะมีผมชอบมากก็คือ กระเป๋าคาดหน้าอกนะครับทุกคนเห็นเป้าเห็นเป้าแบบมันเป็นสีทองด้วย ผมชอบหน้ากากนะแมสนั่นแหละทุกคนโคตรเท่โอ้โห แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ เพราะว่าเพชรผมน้อยนะครับ <laughs> ก็ถ้าเราสุ่มแล้วปุ๊บของที่ได้จากนี้เราก็เอาไปแลกเป็นตั๋วสุ่มได้นะครับทุกคน หรือว่าจะส่งไปห้องแต่งตัวก็ได้นะครับ แต่ว่า3ชิ้นขึ้นไปนะครับ ถึงมีสิทธิ์หมุนได้อีก1ครั้งนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรางวัลในนี้จะมีโทเค็นเพื่อไปแลกชุดนะครับทุกคน แล้วก็มีรางวัลเซตดากอนด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับเซตฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็มีกล่องศพอะไรพวกนี้ต่างๆ แล้วก็ กล่องปืนอะไรพวกนี้นะครับทุกคนถ้าจะให้มาดูชุดข้างในนี้ก็จะเป็นชุดสไตล์นี้นะครับนี่ค่อนข้างจะหล่อเท่ อ้าวเท่จังเลยโอ้โหต้องจับจองนะครับส่วนผมนี่ ต้องหาลักตังแม่มาก่อนนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ได้ตัวนี้นะครับในนั่นน่ะมันมีตัวนี้ด้วยแล้วก็ ชุดโคตรเท่ผมชอบแมสมากว่ะทุกคนนี่เฮ้ยมีตั้งหูด้วยเฮ้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนะเอาเรื่องนะชุดนี้เอาเรื่องนะ เฮ้ยโอ้ my god เอาเรื่องว่ะนี่ชุดเท่ครับชุดเท่ครับทุกคน ว้าว หล่อเท่โอ้โหแมสอย่างสวยอะครับทุกคนอยู่ในช่วงโควิดซะด้วยโอ้โหถือว่า ออกมาช่วงนี้ดีสุดๆเลยครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวัยรุ่นปลาคาร์ฟนะครับทุกคนและอีกอันหนึ่งก็คือท็อปแห่งความมืดรับตรุษจีนนะครับทุกคนก็เติมปุ๊บรับโบนัสเพชรฟรีสูงสุดถึง100นะครับก็จะอยู่ในหน้าเติมเงินได้เลยนะครับทุกคนก็ผมได้ 40% นะครับโบนัสของผมนะครับก็ใครที่จะเติมก็มันจะมีโบนัสเพิ่มให้นะครับโอเคก็สำหรับคนที่ได้ 90% โอ้โหบอกเลยว่า90% 500นะครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มเติมสมมติว่าเติม 5,600 ก็ได้ 5,600 ถ้า100น่ะ แต่ผมได้ 40% เองอ่ะทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ 40% ก็คุ้มนะครับนี่ดูดิ โอเคทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์กันนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาบวกใน 4v4 นะครับทุกคนอ่ะมาเลยครับ ยังไม่โดนเลย เฮ้ย ล้มหนึ่งครับ โดนหัวไปดิ เฮ้ย สองครับ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเพื่อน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  หวายผมวิ่งออกจากวงทำไมเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับมีคนขึ้นมาครับ โอ้โหไม่ทันแล้ว โอ้ย โอ้โหสองหัวผมไร้ประโยชน์เลยครับทุกคนดูดิ แม่ เฮ้ยผมจะไปข้างล่างดีกว่านะครับทุกคน ไหนครับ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 โผล่มาดีครับ โอ้โหไม่โผล่มาเลยโผล่มาครั้งเดียวก็หาย เอาชิบหายติโคโน่ตัวเองนี่ว่าเอ้าโอ้ผมทำไมปึกแท้วะ โอ้ผมออกโคโน่แล้วมันยิงโคโน่ตัวเองเดี๋ยวโคตรปึกเลยครับทุกคน เฮ้ยเอา เออ มาตอนไหนวะเนี่ย เอ้าโอ้โหปืนผมเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับของจริงมันหลังจากนี้ครับมันเพิ่งเริ่มครับเดี๋ยวครับ เอาดิ เอาดิเก่งนักใช่ไหมเราน่ะ ขอซ้ำก่อนละกันขอซ้ำก่อนละกัน คุณไม่ลงมาหรอ อ้าวอ้าวบอกแล้ว บอกแล้วของจริงมันหลังจากนี้ครับทุกคน ล้ม แต่ว่าเขาน่าจะซุบกันได้นะครับทุกคน อ้าวเรียบร้อยครับ ล่วงไปดิ เอา ล่วงหมดแล้วหรอล่วงหมดแล้วหรอ ของจริงมันหลังจากนี้บอกแล้วบอกแล้วน้องๆมาไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย AW นะเนี่ยแรงเกิน เอ้าล่วงซะงั้น ล่วงหนึ่งครับ โอ้ยเกือบแตก ไงครับ เอาดิครับ เอาดิครับเอาดิครับบอกแล้วของจริงมันหลังจากนี้ครับทุกคนฮ่าฮ่าฮ่านี่ <laughs> ต้องซ้ำครับ ครับทุกคนถ้าไม่ลงนี่ มองเทงแน่ครับ เอาดิครับ บอกแล้วของจริงมันหลังจากนี้ครับทุกคนดูดิ